สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวท่งพามาเข้า สวนพุทราสามรสครับ พามาเบิ่งพุทราสามรสครับ ติดลูกแล้วครับพี่น้องติดลูกแล้ว หน่วยกะดกพอประมาณครับดกพอประมาณ ดกซ้ำนี่กำลังพอดีนะครับพี่น้อง ดกซ้ำนี่กำลังพอดีครับ เดี๋ยวเอาพี่น้องมึงเด้อครับเด้อบรรยากาศเศร้าๆครับเพราะว่าสายๆเบาท่องก็สิ เข้าตลาดแล้วครับพี่น้อง สิเข้าตลาดแล้วเดี๋ยว พุทราไปขายแล้ว อันนี้คือสามรสครับ สามรสแสงทองนะครับพี่น้องเด้อ หน่วยดกกำลังดีครับปีนี้ดกกำลังดี ไม่เยอะเกินไปไม่น้อยเกินไปครับ รุ่นใหญ่สุดก็สิประมาณ นิ้วโป้มือนะครับพี่น้องนี่ นิ้วโป้มือนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งทางนี้ครับ ถ่ายบรรยากาศหลายๆมุม อันนี้ก็สิ เดือนหน้าก็จะได้เปิดระบบน้ำแล้วครับเพราะว่า เขาต้องการในน้ำในการขยายหน่วยครับเพราะว่า ฝนก็เริ่มสีห้างแล้วครับ ฝนเริ่มสีห้างแล้ว นี่แหละครับพี่น้อง ความดกก็ประมาณนี้ครับ ดกก็ประมาณนี้ครับพี่น้อง ดกพอดีพอดีครับ เดี๋ยวสิดึงง่ายพี่น้องมึงครับ ตอนนี้กะ ปลายฝนต้นหนาว ก็ได้ฉีดชุดบำรุงไว้แล้วครับพี่น้องเด้อ ก็สิมีฮอร์โมน มี ซิงค์ มีฮอร์โมนมีซิงค์ครับ แล้วก็ พวกสาหร่ายทะเลพวกแคลเซียมโบรอนล่ะครับพี่น้อง นี่แหละครับพวกสาหร่ายทะเลพวกแคลเซียมโบรอน นี่ครับพี่น้องดกกำลังดีครับ แล้วก็การให้น้ำ ถ้าฝนบ่ตกฝนห่างก็อย่าลืมนะครับพี่น้องเด้อ สามมือเทียครับพี่น้อง สามมือเทีย บ่ได้อีหลีก็อาทิตย์ละเทียครับพี่น้อง บ่ได้อีหลีก็อาทิตย์ละเทีย นี่ครับ เนี่ยบาง ต้นก็มีหน่วยเห็นแล้วครับพี่น้องสามรสครับ บางต้นก็มีหน่วยเห็นแล้วครับ เดี๋ยวสิพา พี่น้องมาลองซีมึงนะครับเด้อ พาพี่น้องมาลองซีมึงว่า สิมีหนอนบ่ครับ สิมีหนอนบ่ อืม เปรี้ยวหวาน ฝาดนิดหน่อย ผู้ใดเอาหนอนบ่ได้ครับ โทรหาเบาโทรนะครับพี่น้อง เบอร์โทรกับศูนย์เก้าแปดแปดสามสี่สามเก้าแปดหกครับ ศูนย์เก้าแปดแปดสามสี่สามเก้าแปดหก เอา พาไปเบิ่งทางพี่มัน นี่แหละครับ หน่วยกระดกประมาณนี้ ดกพอดีพอดีปีนี้ มักซ้ำนี่แหละครับบ่ได้เก็บทิมครับ ดกพอดี ปีก่อนดกคักโพดครับพี่น้องดกคักโพด แย่งอาหารกัน มักความดกพอดีพอดีสิครับ ผู้ใดเอาหนอนแมงมาท่องบ่อยู่ หรือว่า เกสรร่วงกะ โทรมาปรึกษาโทรมาสั่ง ยาสั่งฮอร์โมนน้ำเบาโทรไหนครับเบอร์โทรกับศูนย์เก้าแปดแปดสามสี่สามเก้าแปดหกนะครับพี่น้อง กสิทธิ์ อันนี้คันว่างมือสองมือฝนบ่ตกกสิทธิ์ เปิดน้ำใส่นะครับพี่น้องเปิดน้ำใส่แล้วเพื่อ ต้องการขยายผลครับน้ำในซอยในการขยายผลครับ แล้วก็จะใส่ปุ๋ย มืออื่นก็จะมาใส่ปุ๋ย สิมาฉีดปุ๋ยทางใบสูตร สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ดนะครับพี่น้อง สูตรสิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ดปุ๋ยทางใบ อันนี้ก็สิออกดอกไปน้ำตีน้อยไปน้ำนะครับพี่น้องนี่ออกดอกไปด้วยติดลูกไปด้วย พาไปเบื้องทางพี่ครับ บรรยากาศในสวน